ค่ะมากินข้าวเที่ยงกันโอ้ยวันนี้ทำคลิปทั้งวัน หิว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 วันนี้พี่ตู่มี มะละกอ ถั่ว พริกขี้หนู8 เม็ดกระเทียม5 กลีบนะ แล้วก็ น้ำตาลมะพร้าว มะเขือเทศแล้วก็มะนาวนะคะกุ้งฝอยกุ้งฝอยจ้ะตำมะละกอใส่กุ้งฝอยแล้วก็กินกับปลาซิวแห้งทอดนะคะ แล้วก็ ข้าวเหนียวร้อนร้อนนึ่งใหม่ๆนึ่งใหม่ๆเลยจ้า กินคนเดียวนะคะวันนี้ แล้วเราก็ใส่น้ำปลาร้าอย่างดีนะคะเราไม่ได้ใส่ ผงชูรสนะคะ มาตามกันไปเลยจ้ะ หิวหิวหิวเนาะ หิวมากๆเลย โอ้ยทำคลิปทั้งวันเนาะวันนี้เนาะใครไปดูคลิปพี่ตู่หรือยังคลิป ชำต้น วาสนานะคะใส่พริกลงไปวันนี้พริกจินดาไม่มี เอาพริกที่ขี้หนูนี่แหละหิว หิวหิวหิวตามอันนี้เข้าไปเนาะ หิวมากๆเลยวันนี้ ทำคลิปตั้งแต่เช้านะคะจะปล่อยคลิปออกมาปรากฏว่า อินเทอร์เน็ตมีปัญหาการดาวน์โหลดมีปัญหา เดี๋ยวจะต้องไป เซ็นทรัลฟิลแล้วเพราะว่า น่าจะเป็นอะไรสักอย่างเนาะ อ้าว มากินด้วยกันนี่เลย จริงๆแล้วพี่ตู่กินแค่นี้ก็ได้นะไม่เป็นไรเลย โอ้ตายตายตายลืมเอามะกอกลืมคักๆแน่ๆ เดี๋ยวรอสักพักไปเอามะกอกก่อน มาแล้วตอนนี้อยู่กรุงเทพก็เหมือน อยู่ต่างประเทศเนาะมะกอกพี่ตู่ก็ต้องแช่เย็นไว้นี่แช่เย็นไว้เหมือนสดๆเลย จริงๆแล้วอยากกินส้มตำเพราะมีมะกอกนี่แหละ อร่อยหอมไม่รู้มันเข้ากันได้ไงแต่อีกอย่างหนึ่งมะกอกที่เข้ากันได้นี่ก็ ไอ้นั่นนะกุ้งเต้นนะใส่มะกอกนะโอ้ เหยาะหน่อยนึงเนาะแล้วก็น้ำตาลไป ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ ผงชูรสเนาะ น่าจะเผ็ดเนาะวันนี้เนาะ เขย่าก่อนใช้ ไอ้ยี่ห้อนี้พี่ตู่กิน แล้วติดใจอ่ะ ใส่สัก2ช้อนโต๊ะเนาะ ปลาร้านัวๆเลย แล้วก็มะนาว สักครึ่งซีกเนาะ มะนาวใส่เปลือกเข้าไปจะได้อร่อยอร่อย ส้มตำนี่กิน2คนขึ้นไปนี่อร่อยนะเนี่ย แต่ว่าพี่ตู่ อยู่กับแฟน2คนแฟนเข้าไปธุระเนาะ อร่อยมากๆเลยน้องจ๋าท่านผู้ชมจ๋า ถ้าอะไรครบหมดทุกอย่างแล้วอะไรก็อร่อยเนาะ นี่แหละอาหารมื้อเที่ยงมื้อเย็น ทีเดียวจอดเลย หิวมาก พอดีเลยค่ะ พี่ตู่ ใส่ปลาร้าไปอีกนิดนึงนะเพราะว่า ใส่เปรี้ยวไปหน่อยนะ โอเค เนี่ยนี่เห็นไหมคะ อร่อยมาก กินกับนี่นะ กินกับ ปลาทอด ข้าวเที่ยงนะคะนี่เพราะว่าพี่ตู่ทำคลิป ถ้าวันหยุดเนี่ยพี่ตู่จะทำคลิปเยอะเลยเพราะว่า มันมีเวลาเนาะค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็ โรย กุ้งฝอย จริงแล้วพี่ตู่จะเอามาทำน้ำปลาหวาน พอดีมันหมดหน้าก่อน แล้วก็กินกับนี่เลย กินกับปลาทอด เห็นปลาทอดไหมคะ นี่เลย กินเลยจ้ะ อร่อย ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ไม่ต้องโชว์หน้า เพราะหิวมากค่ะ